โอ้เพื่อนเป็นไรเนาอหนุ่มนี่ก็อยู่หน้าร้านตีหนึ่งแล้วเออวันนี้มัวแต่ดูคลิปอยู่สุสัสยคืนนี้ได้นอนตีสองแน่เลยอสองคนนี้เป็นไรเนาะ ลมกล็แรงอยู่นะดูสิจะ

Is she drunk or not? No. You fine. you good, or... I think you need to call Ambulance. It's fine. It's fine, now. Or... you good, or... You know her or not? Yeah, I know. What's her name? Mero. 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 Mero, Mero yeah. you Gott. Takk. God. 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 God.

เด็กหญิงอยู่นี่เธอขอเอ็มบลังส์จริงไหมนี่ขอ